เราดูเขาขายกันดิแบบ มหาศาลมากเลยค่ะ หลาละสามสิบบาท ฝั่งนู้นก็เสื้อผ้าแบบทั้งนั้น ขอรับไอเย็นนิดนึง สังเกตไหมคะว่าเหม่งตรงเนี้ยแดงมากเลยอ่ะ ทำไมไปเท่าไหร่ก็ไม่ถึง โอ้ยดีจังเลย Santee Alley สักที แล้วที่เนี่ยอีกอย่างที่กูสังเกตเลยนะคะ คือที่จอดรถถูกมาก ถ้าเทียบกับในลอสแองเจลิสแล้วอะปกติคือเราเช่ารถใช่ไหมคะ มันจะประมาณแบบห้าหกดอลลาร์สำหรับ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงที่นี่ เก้าสิบ บาททั้งวันค่ะ สวยเชียร์ เลกกิ้งเยอะมาก <laughs> ตลก นี่ก็มีนะ อืม เป็นผ้ายืดอะ เดรสสวยเชียว อืม My name is Fabulous ฉันชื่อเซ็กซี่ นี่ก็สวย อืม เนาะ ไม่น่าจะได้ค่ะ นี่พี่เขากินอะไรอ่ะ มันเริ่มเหมือนประตูน้ำนิดๆแล้วเนาะ คือมันมีแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย แว่นตา
แว่นตากระเป๋า
อือฮึ เอาน้อง ไปทางขวาค่ะ ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ เรายังคงอยู่ที่downtown ลอสแองเจลิสใจกลางมหานคร เห็นโทรมๆแบบนี้นะคะ เชื่อไหมคะ ย่านนี้เนี่ยมีเงินสะพัดต่อวันนะคะ เป็นร้อยร้อยล้านเลยล่ะค่ะ เพราะว่าย่านนี้คือที่ตั้งของ Santee Alley เป็นแหล่งค้าส่งขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าใน แอล เอ แล้วก็ในบริเวณรัฐรอบๆด้วยนะคะ ถ้าพูดเทียบกันแล้วเนี่ยในเมืองไทย หลายคนก็จะบอกว่าน่าจะอารมณ์ประมาณสำเพ็งประตูน้ำคลองถมบ้านหม้อใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละย่านของไทยเนี่ยเขาก็จะขายของแตกต่างกันไป เสื้อผ้าเครื่องสำอางเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ว่าที่นี่นะคะ Santee Alley เนี่ยค่ะ ตลาดค้าส่งของเขาใหญ่มาก เป็นสิบสิบช่วงตึก แล้วก็ไม่แบ่งแยกอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาเคลมว่าขายทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ที่ขายได้เลยค่ะ ตั้งแต่ของคล้ายแบรนด์เนม ของเล่น เสื้อผ้าของแฮนด์เมดถุงเท้า ไปจนถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่นี่มีหมดค่ะ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะคะว่าทุกอย่างเลยเนี่ยต้องซื้อยกโหลยกทั้งล็อต เพราะว่าเขาเป็นตลาดขายส่งนั่นเองค่ะ ได้ยินแบบนี้ปุ๊บนะคะทุกคนวิญญาณนักช็อปเนี่ยเข้าสิงทันทีเลยค่ะกู๊ดก็เลยตั้งใจว่าจะต้องพาทุกคนมาที่นี่ให้ได้ ซึ่งด้วยความที่เขาไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็จะหายากนิดนึง แต่ว่าถ้ามองบรรยากาศรอบๆเนี่ยกู๊ดว่าเรามาถึงแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะ ไปช้อปปิ้งกัน
บางชุดก็ไม่เข้าใจว่าว่ามันมันมันใส่ยังไงเหรอคะ โอ้โหหกชิ้นสี่ร้อยกว่าบาท นี่มีทุกกางเกงทุกทุกแบบเลยค่ะ ใช่ใช่ที่นี่เขาบอกว่าเสริมที่นี่เขาชอบให้ก้นใหญ่เขาก็เลยมีกางเกงในเสริมก้นนะคะ อันนี้เขาขายแบบขายส่งอ่ะ
เนี่ยถุงเท้า
ต้องซื้อแบบยี่สิบชิ้น
อืม อันนี้เหมือนที่เขาไปซื้อที่โบเบ้ตอนกลางคืน
ใช่
โหลละหกสิบบาท
วิเดรสสวยนะอืม
หรือร้อยยี่สิบ พอมาเขามาพอมาขายแยกก็คู่ละสามสิบคู่ละยี่สิบอะไรอย่างนี้
ใช่อันเนี้ยสามหกร้อยแปดสิบค่ะไม่ราคาไม่แพงนะ
เริ่มเริ่มคล้ายบ้านเรา
อืม เริ่มคล้ายบ้านเรา
เนี่ยคุณกูชุดอย่างนี้ ชอบเนี่ยชอบใส่ไหม
How you doing?
Dress นี่
ใช่
Good price.
อย่างเงี้ยใส่ได้
Yeah. Can we just buy one or do we need to buy like wholesale?
Yeah, we do price on wholesale if you buy six and up.
อ๋อ one is อ่า
We, you don't do just one, right?
Our regular price is like twenty-five.
อ่าโอเค
twenty-five อ่า
ก็สวยดี นะ
But you see it's very fresh.
อือฮึก็ สวยดี
very nice
Yeah, when you buy a wholesale, it's different price.
อ่า ก็คือ
Mm-hmm.
six
Six and up.
อ่า six
Nice.
Six and a
<laughs> start from six
But you can mix.
อ่า
Yeah.
อ่าฮะ
We we are only just walking around. Six is a bit too much, but can we look around first?
All right.
Yeah.
Yeah, sure.
อ่า thank you
เออ นี่ไงลายดอกไม้ดอกไม้เขาชอบ
เออเขาเป็นทั้งเสื้อทั้งกระโปรงทั้งกางเกง
ร้านพี่เขาเย็นนะ เดรสสวยอ่ะ นี่สวยไหม
มีเป็นเสื้อยีนด้วย
หรืออันนี้สวยกว่า ฮัลโหล อันนี้หรืออันนี้
อ่า อ๋อมันคืออันเดียวกัน อันนี้คือตัวข้างหน้า
ใช่
หรือจะเอาอันนี้
Which one?
<laughs> It's really hot. I got sunburns on my forehead.
Oh yeah, some it's good.
อันนี้สวยอันนี้สวย
อันนี้อันนี้ไม่สวย
มันดำอ่ะ
อันนี้ไม่สวย เอาอันนี้เนาะ
อ่าฮะมันจะ สว่าง
Um, we just gonna get this one. Yeah.
Uh, you wanna go take that one?
Yeah. Yeah.
What size?
อันนี้ก็สวยนะคุณกุ๊ด
Um, I don't know what's the size. Uh,
Comes like it's large. Look.
yeah.
อันนี้มัน ยืด
What about this? What's the size for the chest?
อันนี้น่าจะได้ไม่น่าไม่น่าจะลากพื้น
หรือเอาอันนี้ เพราะอันนี้ตรงช่องอกมันยืด
เอาด้วย
Uh, it's for you?
Yeah.
อ่าฮะ
Maybe medium or I think large.
I usually
Try like that.
I usually wear large in oh
Yeah, better.
ยาวอ่ะ
But
You think?
ลอง
ยาวไปเนาะยาวเนาะ
อันนี้น่าจะโอเค
อืมเดี๋ยวนะ
Look, the medium has run.
เอา medium หรือเอา large
I think medium
Believe me, it's run small.
อะฮะ
Uh, in
หรือ
โอเค
case you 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 go far, maybe we can change.
หรือว่าจะ จะวัด
Okay.
We <laughs> going to Thailand.
Oh no,
<laughs>
Will you go to Thailand and change for us?
no, that one is the color is nice. Oh my God, it's beautiful there.
<chuckles>
อันนี้เนาะ Do you have this one in um M?
อัน
In medium?
Yeah.
Yeah.
อันนี้ก็น่ารักเนาะ
อันนี้ก็น่ารัก แล้วดู อันนี้ดูไม่ยาวครับ เพราะคิดว่ามัน มันไม่ไม่ได้แบบ
เอาเอาแค่อันเดียวเถอะ เดี๋ยวค่อยไปดูอันอื่นด้วย
กอง
Maybe this color is medium.
โอเคอ๋อ
อื
Let me check the mannequin.
ม Thank you อ๋อ คือแบบมีเป็นลายน่ารัก ๆ เต็มไปหมดเลย
ใช่
Oh, medium, the mannequin.
ว้าว thank you
อานี่เปิดโชว์ <chuckles>
เป็นไงล่ะคะ มานี่ปุ๊บ
ครับ เสื้อยีนส์ก็สวย
Santee Alley ตรอก Santee เสียเงินเลย
อันนี้คือ Santee Alley เหรอ?
นี่ค่ะ Is this Santee Alley?
Aha, Santiago
อา
So
around so everything.
Around
so all the way here.
Mm-hmm.
ว้าว
Wow, we've walked so many places.
You see this one ten bucks.
Ten bucks.
Uh-huh.
อ๋อ
อ๋อตัวละสามร้อย
This one twelve,
อือหือ
โอ้ A lot
thirty-five.
<chuckles>
อือหื อ
You see this for Thailand is beautiful.
เยอะ มาก
Oh, so where did all this clothes come from?
ว้าว
Uh, some brand from here.
Uh-huh. That would be twenty, twenty. Oh, sorry. Sorry. I need to look into my bag. <sighs>
Hmm.
Got a messy bag. Thank you.
You have change?
อา นี่ครับ เป็นร้านพี่เขาครับ
Um,
The
Chini Fashion <chuckles>
one two, four, three.
<laughs>
That would be um twenty.
You doing the web? Oh, nice.
Yeah, on YouTube. We we're from Thailand, so um, no, I don't have any.
You don't have change?
มีไหม?
No.
Mm, let me change.
แบงค์ย่อย อา Thank you
คนขายแต่งตัวเท่มาก เป็นพี่สาวค่ะ
หือ เหรอ?
พี่สาวเขาเดินมา เธอ เสื้อผ้าสีนี้สีก็สวยกับเธอนะ อืม น่ารักเชียวขายเก่ง
อืม
ตอนแรกไม่ได้กะซื้อเลยคุณผู้ชม ปรากฏต้องหาย Thank you.
Mm, it's like that.
ใช่โอเค
Thank you. Come back.
Thank you
Thank you.
Enjoy. <laughs> Bye.
เหมือนมากอะ เหมือนบ้านเราเลย เนี่ย
<chuckles>
มี accessory ด้วยนะ น่ารักอะ Hello นี่น่ารักอะ
ต้องอันนี้
โอ้น่ารัก So how much are the earrings, the cactus?
<chuckles>
This one. อือฮึน่ารักจังเลย อ๋อ handmade Mexican น่ารักเชียวอันนี้ก็น่ารัก How about the the ring? How much is it? น่ารักอะ อันนี้มันใหญ่ไปมันจะแบบ
อา แล้วแต่ แล้วแต่ แต่มัน มันน่ารักดีครับ
แต่อันนี้ก็น่ารักเนอะ
แต่ ใช่ แต่ถ้าเอาน่ารักอะ เพราะอันเนี้ยน่ารัก
Do you think I can wear them now? ใส่เลย
ใส่เลย
เขาแต่งร้านเขาน่ารักมากเลยนะ Pink Rose.
อืม ลองไปดูข้างใน ลองเดินไปดูครับ ลองไป
Have this one. Yep.
อืม ร้านน่ารักอ่ะ
ร้านแบบสไตล์สาวหวานนะ
ใช่ เขาจัดแบบร้าน display สวยมากนะ เป็นเสื้อเอวลอยน่ารักน่ารักด้วย เข็มคงเข็มขัด
ชื่อร้านเขาก็น่ารักนะฮะ
Pink Rose อืม
อ่า
คนขายกันน่ารักแบบผมฟูๆน่ารักน่ารัก
จะเป็นเน้นเสื้อผ้าหวานๆของผู้หญิงนะฮะ
น่ารักอะ Oh okay
อ่า
thank you
ไหนขอดูหน่อยฮะ
มี Instagram ด้วย
อืม อันนี้คือที่เราได้มานะ
Thank you
แล้วก็มีให้
อุ้ยอันนี้น่ารัก
ติดตาม
Very cute
Facebook Instagram <laughs> ใช่
มี Instagram ด้วยใช่ไหม อันนี้ก็น่ารัก
อ่า
เก๋เชียร์โอเคใส่เลย
อ่ะเห็นไหมครับ Thank you ว้าว Thank you ให้การ์ดมาด้วยฮะ
นี่
อ่า เก็บการ์ดไป
เขาก็มากันเยอะนะ ครอบคงครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
กระทะก็มานะ
<laughs>
ต่อไปเป็นตึกคลองถมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เรามาช็อปกรุงเก่าในเมืองไทย ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ
อ๋อจริงๆคุณผู้ชมมันเหมือนเราอยู่กรุงเทพไหม
เหมือนมาก นี่ พัดของเล่น
อืม
คือแบบอยู่ดีๆก็
Hello
มาแบบงงๆแบบ
ใช่ งงมาก
ฮัลโหล
เนี่ย ถ้าเราเห็นไฟแบบนี้คุณผู้ชมเราจะนึกถึงคลองถมพลาซ่า
<laughs> มันใช่เลยนะฮะ
เครื่องสำอางแบบนี้พาหุรัตน์สำเพ็งมี เนี่ยสำเพ็งเลยอย่างเงี้ย
ขนตา
อืม
เนี่ย รถไฟฟ้าอย่างของเล่นเด็กอย่างเงี้ย
สำเพ็ง โซนเนี้ยคือโซนสำเพ็ง เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นกระเป๋าใส่น้องหมา
ใช่ ของเล่นเป็นของเล่น
เป็นของเล่นเออไม่ได้ใส่
อยากได้สเก็ตบอร์ดก็มี
<laughs> อืม
คือเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าตรงในย่าน Downtown District เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งค่ะ
อืม
คือมันไม่ได้สวยหรูไม่ได้มีวิว ไม่ได้มีอะไรที่ไฮโซเนาะนักท่องเที่ยวอาจจะแบบไม่ได้ชอบมาก แต่ถ้าชอบช้อปปิ้งอ่ะเลิศน่ารักอ่ะ
อ๋อนี่หมวกเม็กซิกันนะฮะ
แพงไหมอ่ะ อันนี้น่ารักไหมน่ารักนะ
นี่นี่นี่เป็นชุด เป็นชุดเลยใช่
อืม
เป็นเสื้อคลุมผ้า ต้องขออภัยฮะ ท็อปเรียกว่าเสื้อคลุมพรม เพราะว่าผ้าเขาหนามาก
อืม อันนี้หรืออันนี้ใส่ดีร้อนมาก
ไม่ต่างกันนะ สีเหมือนกัน
อันนี้หรืออันนี้
อันนี้เส้นจะใหญ่กว่า อันนี้เส้นเล็ก
เอาอันนี้อันนี้มา
อือฮึ
ถามเขาก่อนราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวจะเอาอันเล็ก ใส่ไม่ได้
ไหนไม่ได้
<laughs>
How much is it? Seven dollars. Uh-huh. Do I just put it on the head like this? Yeah, it's too small. That's for a child, right? มันของเด็ก เล็กอ่ะ มี อ๋อ เจ๊คุณพี่มาดูแล้ว อ๋อ คุณพี่บอกต้องอันนี้
อ๋อโหใหญ่ไป
อ๋อ too big, yeah. อันนี้นะ
<laughs>
Seven ten dollar โอ้ยอันนี้โอเค
แต่มันใหญ่มาก
แต่มันจะไม่ร้อนใช่ไหม
ร้อน โอ้
มันจะบังแดดได้ปะ
มันบานออกอ่ะ
อ๋อเหรอ โอเค thank you
อันอันเล็กอันเล็กน่ารักกว่า
อันเล็กน่ารักแต่มันก็ใส่หัวไม่ thank you
<laughs> Thank you เพราะถ้าอันอันเล็กมันน่ารักดี
อืม นี่ อยากรู้ใช่ไหมคะ Santee Alley เป็นยังไง ย่านนี้ทั้งหมดเลยค่ะ Santee Alley เดี๋ยวเรา และที่เราจะเห็นตลอดเลยคือ street food ค่ะมี
อ่าทาโก้ฮอทดอก
food truck กระป๋องกระเป๋าอุ๊ยสวยอ่ะ
นี่เป็นสไตล์แบบ สีสันเนี่ยรู้เลยว่าเม็กซิกันแน่ๆอันนี้น่าจะเป็นดาราชื่อดังของเขา
เก๋เนาะอืม ของเม็กซิกันแน่ๆ
อืม เนี่ยฮะ ขนตาเหมือนบ้านเราเลยขายกันอย่างนี้
อย่าคิดว่าสำเพ็งพาหุรัดหรือปากคลองตลาดมีแค่ที่บ้านเราค่ะ
อืม
ลอสแองเจลิสก็มีเนี่ยหน้ากากเขาก็ขายกันแบบนี้เลยนะคะ
อืม ชุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะ
อืม แต่ก็จะเป็นสไตล์แบบเม็กซิกันของเขาเนาะ
อ่า
นี่ลำโพง ลำโพงใช่ไหมอะ
คลองถมชัดๆใช่ <laughs>
<laughs> ฮัลโหล
เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม แล้วก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะคุณผู้ชมคือแทบทุกจุดเลยอะเหมือนเงินหมดใช่ไหมที่นี่เขาไม่ค่อยรับบัตรเครดิตเนาะ
ตังค์หมดเหรอ อ่า
จะเป็นเงินสดมากกว่า แต่เท่าที่กูสังเกตดูอะค่ะคุณผู้ชมพอเราจ่ายเงินสดอะมันจะไม่มีการบวกภาษีเพิ่มแต่พอเราจ่ายเป็นบัตรเครดิตปุ๊บราคาจะเพิ่มขึ้นเหมือนเขาเพิ่มภาษีเข้าไปด้วยค่ะ
อืม อืมฮึเนี่ยฮะหมวก เนี่ย เดี๋ยวคุณกุ๊ดจะซื้อเป็นหมวกอย่างนี้
ไม่เอา
แฟชั่นใส่ก็ได้หรือหมวก
ไม่เอา
พนักงาน แต่พวกนี้ก็จะระบายความร้อนช่วงหัวได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
เพราะตอนนี้แดด แดดรุนแรงมากบอกเลย
เนี่ยเขาก็ใส่หมวกแบบนั้นน่ะเราอยากได้หมวกแบบนั้นน่ะ
อืม ที่เจ๊ใส่ก็น่ารัก
นี่แมสอันละสามสิบบาท
อืมลายน่ารักนะฮะ
อืม
หน้ากาก แต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันบีบหัว มันบีบหัว มันจะหนีบอะ มันมันต้องอ้าแล้วมันก็จะหนีบหัว
อืม
ไม่ชอบเอาอันนี้
ไม่รอด มีดอกไม้ด้วยนะฮะ
อืม ที่นี่ขายแบบทุกอย่างจริง Thank you. Just one. Yeah.
<laughs>
อ่ะ เอ้ย
โอเค
ดึงให้หน่อย อ่ะ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Thank you. เนี่ยจริงๆคือ มันก็เหมือนบ้านเราเนาะไม่ได้ดูน่ากลัวนะคะคุณผู้ชม
อืมโอ้นี่นี่หมวกเม็กซิโก
โอ้โหใหญ่มาก
หมวกเม็กซิกันแบบ
อลังการ
<laughs>
ถุงเท้าค่ะ
อืม
ยี่สิบสี่อันสามร้อย
อ๋อรู้งี้มาซื้อที่นี่ดีกว่านะ
อืม ทีเชิ้ต ห้าอันสามร้อย
อืม
ราคาไม่แพงเลย
ไม่แพงเลยแล้วก็
เนื้อผ้าเป็นไง
เฮ้ย ไปดูยี่ห้อสิฮะ
Gildan อ๋อที่เขาเอาไปทำเสื้อวงใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็ สันนิษฐานว่า ไม่มีขอบฮะ
ไม่มีขอบแล้วทำไมอ๋อเนี่ยไม่มีขอบ
ใช่
อ๋อเสื้อผ้าอเมริกาจะไม่มีขอบ
แต่ขอบขอบด้านล่างใช่ ขอบตรงชายเสื้อนะ
อืม
อืม
แสดงว่าพวกเสื้อวงอ่ะมันก็คือยี่ห้อนี้ใช่ไหม Gildan อืม
พวกอย่างนี้ถูกต้องเลยใช่ฮะ ส่วนมากจะเป็นจะเป็นพวกยี่ห้อพวกนี้เพราะเหมือนกับว่าเป็นเสื้อที่มาตรฐานของเขา
อืม ที่นี่เขาขายกางเกงในเสริมก้นกันเยอะมากเลยนะ
อืม คุณกู๊ดไหนถอดมาดูหน่อยว่าใส่แบบไหน <laughs>
สูทก็มี ว้าว
โคตรเท่แล้วทั้งทั้งตัวเลยอ่ะ
ฮะ
มันจะเป็นสูทแบบเสื้อเกง
ใช่ทั้งเซตเลย อืมหอมอ่ะหอมหอม
หอมไหม หอมหอมอันนี้หรือหอมที่พี่เขาสูบ
<laughs>
เอาดี
เขินจังโอ้โหนี่ชุดราตรีชุดแต่งงาน
ๆฮะ มี นี่สุ่มใหญ่อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ดูสุ่มเขาดิ
มันสุ่มไก่เลยนะ
กูรู้แล้วมันเป็นชุดพรอมคุณผู้ชม
โอ้ <laughs> ลองไหมฮะ
คือ คือที่ที่อเมริกาพอเราเรียนจบเขาจะมีเป็นงาน prom ใช่ไหมเขาก็จะใส่เป็น
อ่าพรอมไนท์
prom night แบบอย่างเงี้ยเคยเห็นในหนังอย่างเงี้ยเป็น มันก็เป็นชุดประกวด
แต่เราไม่เคยเห็นเป็นสุ่มขนาดนี้นะ
ไม่รู้เหมือนกันพูดคิดเอง <chuckles>
ใช่มันจะเป็นมัดย้อมอะแต่ว่าอันนี้เหมือน paint อะ
อืมเอาจริงๆราคาเนี่ยไม่ต่างจากบ้านเราเลยนะคะ
อืม
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกด้วย
โอ้
นะดูนี่นะตู้ เอ ที เอ็ม ดูนั่นนะคะตู้ เอ ที เอ็ม ถัดไปอีกตู้
<laughs>
เอ ที เอ็ม กระเป๋าก็ขาย
กระเป๋าเดินทางครับ
อืม
เยอะมาก
กระเป๋าสี่ร้อยห้าสิบ
<laughs> อืม
สารภาพเลยค่ะว่ามาตอนแรกเนี่ยแอบคิดเหมือนกันนะคะว่าอเมริกาจะมีแต่ของแบรนด์เนมของแพงๆจับต้องยาก แต่ปรากฏว่าพอมาถึง แอล เอ ปุ๊บนะคะ เห็นเลยว่าเขามีตลาดนัดบ้านๆราคาเบาๆอยู่เยอะมากๆ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ที่นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวเม็กซิกัน ย่านนี้ก็เลยได้รับอิทธิพลของความสดใสค่ะ ทั้งสีสันของตึกรามบ้านช่องแล้วก็ข้าวของที่เขาขายกัน มาแล้วเนี่ยตื่นตาตื่นใจจริงๆเลยค่ะ แต่ฝากไว้นิดนึงนะคะ ใครที่มาเดินช้อปปิ้งหน้าร้อนแบบกู๊ดเนี่ย ครีมกันแดดอย่างเดียวไม่พอจริงๆนะคะ พกหมวกพกร่มมาด้วย ที่นี่แดดร้อนแรงยิ่งกว่าเมืองไทยอีกค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้พามาเที่ยว downtown ลอสแองเจลิสย่านที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมากันนะคะ แต่ว่าถ้ามาแล้วรับรองว่าช็อปสนุกติดใจแบบกูแน่นอนนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมนะคะ จะมีความสุขกับการช้อปปิ้งในวันนี้ เพราะว่ากูมีความสุขมากเลยล่ะค่ะ คราวหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนในลอสแองเจลิสอีกติดตามชมได้นะคะ วันนี้ไปละค่ะ